แล้วนะ อ๋อที่ลูกชายเสี่ยประมวลอาชีพเท่าไหร่ครับไฟนี้
ครับ ห้าหมื่นครับ
ห้าหมื่นบาท โอ้โห เคยอาชีพน้องไหมเนี่ย
เคยเคยเคยอยู่
เคยอาชีพอยู่ ครั้งนี้ ครั้งนี้เป็นอ่าสูงสูงสูงสุดที่เท่าที่
สูงสุดครับสูงสุด
สูงสุดเลย
ปกติเที่ยวละห้าพันหมื่นหนึ่ง
โอ้ช่วงนี้ทำไมทำทำไมถึงให้ห้าหมื่นเพราะอะไรวัดใจยังไง
น้องเขาต่อยดีครับเขาต่อยถูกใจ
เออเออเออ
เรามาเรามาตามแผนเรา
ตามแผนเราโอ้โหวันนี้ก็ตามแผนเลย
ใช่ครับ ใช่ครับมาตามแผน
เอาล่ะครับผมนี่คือลูกชายของ
เสียประมวลครับ
เสี่ยประมวลนะ ห้างหุ้นส่วนกุ๊กกุ๊กสุทธิ
ใช่ครับผม
เอาล่ะครับผมอ่ะขอบคุณพี่เขาหน่อย
ครับขอบคุณ
พี่หรือน้องขอโทษนะ
พี่ครับ
พี่อ่ะขอบคุณพี่เขาหน่อย
ขอบคุณพี่ไม้มากครับที่อาชีพผม
อ่ะเอาล่ะครับเกมการชกวันนี้เป็นยังไงหนู
ก็ เขาใหญ่มากเลยครับ
เออแล้วเราเราเราชกไปชกมานี่ มันยังไงไปน็อกเขาที่ท่าไหนอ่ะ
เล็กลง เขาเดินมาแล้วผมขวางหน้าแล้วก็ฟันศอกแล้วก็ลูกมาแทงเข่า
ลูกน็อกก็คือลูกศอกใช่ไหม
ครับ
เหมือนกับว่าเราง้างเราฟันไปหลายทีก่อนที่จะน็อกเนี่ยเขามีอาการ
ใช่ครับ ใช่ครับ เทรนเนอร์บอกว่ายกนี้เขาจะเดินมาก็ขวางแล้วก็ฟัน
เออ
ต้นต้นยกเขาก็มีอาการที
ใช่ต้นก็มีการ
เออต้นชกก็โดนก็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 มีก็มีศอก
ต้นยกโดนไปก่อนทีนึง
โอ้โหเกินคาดไหมโทษนะ
อันนะครับ
เกินคาดไหมเกินคาดไหม
ก็เกินอยู่ครับเพราะว่า ใหญ่มากเลยครับน้อง
เขาใหญ่มากโอ้โหแต่วันนี้ก็สามารถที่จะเอาชนะน็อกเขาได้
ใช่
มีในใจไหมอยากเจอใครเอ่อมีไหมก่อนหน้านี้แพ้แพ้ใครมา
แล้วแต่โปรโมเตอร์นะครับ
อ๋อพิกัดเท่าไหร่ครับ
ไฟนี้ร้อยสามห้าบีบลงมาจากไฟที่แล้ว
ไฟที่แล้วที่เราไปแพ้ให้กับเพชรชลธารเท่าไหร่
เพราะว่า ร้อยสามหก ร้อยสาม
ร้อยสามหกโอ
ไฟ้นี้น่าจะร้อยสามสามสาม
ย
ไฟต่อไปร้อยประมาณร้อยสามสามสาม
สี่
ร้อยสามสามได้ใช่ไหม
สี่เพราะว่า ครับเพราะว่าเล็กลง
อ๋อเล็กลงน้ำหนักที่คงที่ก็คือร้อยสามสิบสาม
สามสามสามสี่สามห้า
ประมาณนี้ใช่ไหม
ครับผม
อ้าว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 วันนี้ก็กลับขึ้นมาอ่ากู้ศรัทธาแล้วขอบคุณใครบ้างอ่ะ
ก็ขอบคุณเสี่ยน้องเสี่ยโบ๊ทแล้วก็
อ่า
ลูกพี่แล้วก็ป้ากิ้วแล้วก็เทรนเนอร์ทุกคนพี่แม่ค่ายมวยพี่แม่ตรงครับ
อ่า อ่า
ที่ผลักดันดูแลผมอย่างดีครับผมครับ
ครับผมเอาละครับเสียประมวลครับวันนี้นี่มีตัวแทนมอบอัดฉีดให้กับน้องถึงห้าหมื่นด้วย
ใช่ใช่ครับใช่ใช่
ครับผมเสี่ยประมวลวันนี้บอกน้องไงครับก่อนที่จะขึ้นชกฮะ
อ่าก็บอกว่าอ่าพอดีอ่าพี่ชายเขามาอัดฉีดให้วันนี้ก่อนชก
ครับ
อ่าห้าหมื่นตอนแรกว่าสี่หมื่นพอถ้อยไปอีกยกหนึ่งบอกน้องเขาไปอัดฉีดอีกหมื่นเป็นห้าหมื่น
เออ เออ ห้าหมื่น
บอกก็ดีอ่าวันนี้เพชรพิเชษไปทำให้ผิดหวัง
อืม
กับน้องวงการใหม่มาเข้ามา
ครับครับผม
อ่าผมอาจจะอยู่ห่างๆนิดหนึ่งต่อไปอาจจะเป็นเสียไม้เขาดูแลประมาณนะ
อ่า เอ่อชื่ออะไรชื่ออะไรนะ
คริสคริสคริสตาสุธิ
อ๋อกฤษณาสุทธิครับผมที่จะเข้ามาดูแลอ่า
ก็ผมก็พยายามอยู่ห่างๆอยู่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 ก็อยู่อย่างนี้
อายุห่างใครใครบอกใครสอน
แต่ผมจะพยายามไม่ไปยุ่ง
อ่าอ่า
อาจะให้น้องเขาคอยมาดูสอนการต่อยมวยการการเกเกมครับ
ครับครับผม ครับ
ครับ
วันนี้เกินคาดไหม
นะ
วันนี้เกินคาดไหมครับที่เอาชนะน้องได้
เอ่อวันนี้ผมมองแล้วน้องยังอืดๆไม่ไม่ขยันไม่ขยันออกตีนซ้ายอ่าไม่ค่อยไม่ไม่ไม่ค่อยออกตีนซ้ายแต่น้องเขาวางแผนแก้เกมด้วยด้วยลูกศอกมาอ่าครับครับ
อ๋อ ครับผม เออเออเออลูกนี้ก็คือลูกลูกที่วางแผนมา
ลูกอ่าลูกที่เด็ดเลย
เออครับผมเขาถือว่าเขากลับมาแล้วนะ
ครับครับ ผมว่าเขากลับมาแล้วล่ะ แต่ว่าไฟนี้ไฟหน้าผมน่าจะให้ต่อยร้อยสามสามสามสี่บอสามห้าสามหกนี่รู้สึกว่า
สามสามสี่ อยากอยากเพชรชลธารนี่ตอนนี้คือมันคนละ
ย้ำ อ่าใช่ครับใช่ครับใช่ใช่ครับใช่
น้ำหนักกันแล้ว อ๋อก็ต้องไปเจอคนอื่นก่อน
ประมาณ มาณสามสี่ดีกว่าฝากบอกเสี่ยโบ๊ทด้วยครับ
ครับผม อ่าอ่าได้เสี่ยประมวลตอนนี้นักมวยในค่ายเอ่อที่รับผิดชอบเนี่ยมี
ครับครับ
มีกี่คนครับเนี่ย
ร่วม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 ยี่สิบห้าคนนะ
ฮะ
ยี่สิบห้าคนแต่
ยี่สิบห้าคน
ส่วนมากคนจะซักทำมวยเด็กๆประมาณสิบห้าสิบกว่าคนนะ
เออแล้วตอนนี้ตอนนี้เห็นเห็นเห็นต้นกล้าต้นกล้าอยู่
ใช่ต้นกล้าเยอะต้นกล้าเยอะตอนนี้
ครับผมเอาเอา
ก็มวยมวยใหญ่ก็มีสามสี่ตัวสิงห์พยัคฆ์
ครับ
อ่าอ่าเพชรพิเชษ
อ่า
อ่ารักประมวล
อ่าแล้วก็มวลด้วย
อ่าครับครับมีประมาณนี้ฮะ
ครับผม เอ้าละครับผมเนี่ยฮะเสี่ยประมวลครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ยินดีด้วย
มาสามคนลูกชาย